คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปปนำหมายจับเข้าควบคุมตัวนายศรีสุวรรณจรรยาถึงบ้านพัก พร้อมกับยึดเงินของกลาง ขณะเดียวกันก็เข้าจับกุมนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกตามหมายจับในคดีเดียวกัน ก็คือการเรียกรับเงินจากนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว และยังมีพวกจำเลยอีกสามคนที่ร่วมกระทำความผิดโดยภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวเป็นผู้ที่รวบรวมพยานหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับตำรวจปปป.ให้เอาผิดกับกลุ่มจำเลยทั้งห้าคน ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดฟังคำพิพากษาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ โดยจำเลยในคดีรวมห้าคนได้เข้ารับฟังคำพิพากษาตามนัด ทางนี้ศาลได้พิจารณาจากพยานหลักฐานแล้ว พิพากษาว่าจำเลยทั้งห้าคนกระทำผิดตามฟ้อง โดยจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตัวเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ ลงโทษจำคุกนายยศวริศหกปี พร้อมให้บวกโทษจำคุกสี่เดือนในสองคดีอาญาก่อนหน้านี้ รวมจำคุกนายยศวริศหกปีสี่เดือนค่ะ นายยศวริศเปิดเผยหลังรับฟังคำพิพากษาว่าน้อมรับในคำตัดสินของศาลแต่ยืนยันว่าตนเองไม่ใช่เจ้าพนักงานของรัฐ ซึ่งในชั้นอุทธรณ์ก็จะต่อสู้ในประเด็นนี้ค่ะ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าศาลเนี่ย จะมองว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ก็เลย ลงโทษในชั้นและต้นหกปี กระทำความผิดตามที่เขาฟ้อง แต่ผมก็ยังมีแนวทางการต่อสู้ว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผมก็จะสู้ในแนวนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว การแต่งตั้งของท่านพีรพันธ์รองนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นการแต่งตั้งเฉพาะตัวซึ่งคำพิพากษาของศาลเนี่ย ยังยังไม่ได้ดูใน รายละเอียดที่ที่เราได้นำเสนอว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะว่าการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐต้องมีเงินเดือนต้องมีองค์ประกอบเยอะแยะหมด ผมเองยังไม่รู้ตัวเลยว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตรงไหน
ส่วนนายศรีสุวรรณและพวกจำเลยรวมสี่คนศาลพิพากษาลงโทษจำคุกคนละสี่ปีค่ะพร้อมระบุพฤติการที่มีการแบ่งหน้าที่กันทำนะคะทั้งร่วมกับจำเลยที่หนึ่งข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมหรือให้ตัวเองหรือผู้อื่นได้ผลประโยชน์เป็นทรัพย์สินและร่วมกันขืนใจผู้อื่นให้เกิดความกลัวเพื่อให้จำยอม โดยการกระทำของจำเลยที่ สองถึงห้า ถือเป็นการช่วยเหลือจำเลยที่หนึ่งค่ะกระทำความผิดจริงจึงต้องรับผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนนายศรีสุวรรณยอมรับนะคะว่าไม่ได้คาดคิดว่าผลจะออกมาในทิศทางนี้แต่ก็พร้อมจะต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ตามขั้นตอนค่ะ
ที่ตำรวจรวบรวมมาและที่ปรากฏอยู่ในสื่อสารมวลชนทั้งหลายเนี่ยก็เป็นพยานหลักฐานในฝ่ายของฝ่ายตำรวจนะทั้งหมดนะครับ ส่วนข้อมูลข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานในส่วนของเอ่อผมนะครับแล้วก็คณะ ทั้งหมดเนี่ย ศาลท่านไม่ได้นำมาเข้าสู่กระบวนการนะฮะ ตามที่เราคาดหวังไว้เลยเนี่ยฮะซึ่งก็มันเป็นมันก็เป็นช่องที่ทำให้ผม นะครับแล้วก็ จำเลยทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะต้องนำขึ้นสู่ ศาลอุทธรณ์
หลังจบกระบวนการรับฟังคำพิพากษาจำเลยได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวค่ะเบื้องต้นนายยศวริศและนายศรีสุวรรณยื่นหลักฐานคนละ หกแสน บาทศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรค่ะ